วันนี้ทำปลานึ่งจิ้มแจ่วกันค่ะ ปลาที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เรามาทาเกลือนิดหน่อยค่ะ จะมาดับคาวด้วยตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าค่ะ ยัดไปในท้องปลาเลย เดี๋ยวรองตัวปลาด้วยสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ผักนี่จัดได้ตามชอบเลยค่ะ มีผักอะไรก็ใส่ได้ตามชอบ ตามที่เราชอบทานเลยนะคะ เราจะใส่สมุนไพรลงไปในน้ำที่นึ่งปลาด้วยนะคะ ดับคาวค่ะ เตรียมเครื่องสำหรับทำแจ่วกันเลยค่ะ คั่วพริกหอมกระเทียมมะเขือเทศค่ะ คั่วให้ทุกอย่างสุกแล้วมีรอยไหม้นิดๆนะจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาตำแจ่วกันเลยนะคะ แจ่วของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะ ตามชอบเลย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตอนนี้ก็มาชิมรสให้ถูกใจเลยค่ะ เดี๋ยวมาโรยผักชีค่ะ หรือจะโขลกไปในแจ่วเลยก็ได้นะคะ หอมดีเหมือนกันค่ะ ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ น่ากินมากค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ จัดจานปลานึ่งผักนึ่งกันเลยค่ะ ปลาเราจะรอให้เย็นนิดนึงค่ะ แล้วค่อยนำออกมาค่ะ ปลาจะไม่เละนะคะ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปลานึ่งจิ้มแจ่วผักนึ่งพร้อมทานแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ